คาเฟ่ครับวันนี้เจอกับนักมวยจากกัมพูชาไกรโสภา
อ่ะติดตามเลยครับคู่นี้ไปหนักจริงๆครับ บรรยายมาเออดูลีลาครับแม่นี่ไม่ได้โดนแข้งนะครับหลบนะครับ
ต้องบอกว่าดูไปก็มีรอยยิ้มไปแล้วอ้าวหมัดฮุกขวาครับแม่สวยเลยครับ
อ้าว ดูลีลาแกนะครับ เอาละครับดู
ซ้ายด้วยกันทั้งคู่นะครับ
<laughs> จะถามว่าเป็นมวยสไตล์ไหนคงจะตอบไม่ถูกครับ แกเขียนประวัติมานี่แกงาม
แม่ขยับแข้งซ้ายสวยครับไกรโสภา
อืมเมื่อกี้อมยิ้มไปด้วยลุดโดนแข้งเอาโดนเตะก้นลูกนี้โดน แม่ถ้าเจอด่านนี้ต้องตรวจก่อนเลยครับเห็นหน้าของเพชรน้ำงามอ้าวอ้าวอ้าว้อ้าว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 อย่าไปล้อเล่นยางแตกได้นะครับ
อ้าวโอ ย
ยางแตกได้นะครับเอาเอาหน้าแข้งบางเอาดูดิเอาเอากระเตะสวนเลยเอาดิเอาหน้าแข้งบางเอาเตะสวนเอาดิเอามามาดิเอามาดิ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 กลัวที่ไหนเอา
แม่ตอนนี้ครับต่างคนต่างแลกแล้วครับ ตัดไปบริเวณหน้าขาโอ้โหไกรโสภาก็ยังไปจุดมุ่งหมายเดิมครับ
อ้าวอ้าว นี่แหละครับนี่คือผลงานของช่องแปดครับ ผลงานของลุยมวยไทยคนไทยล้วนๆเรตติ้งแค่ สี่จุดสี่ ครับไม่มากไม่มายครับ ลากมาลากมาเอออย่างที่เรียนไว้ไม่มันไม่หาไม่เอาตังค์
มาอย่างต่อโอ้โห
อืม
มีหมัดเหมือนกันครับลูกนี้เจอเข้าไปเต็มๆเหมือนกันครับ
อืมเอาเดี๋ยวครับดูสิครับ ดูสิครับแกเอานักแข้งบังเลยนะครับทางด้านของเพชรน้ำงามโอ้ยเตะเข้าขมับ
แม่แต่โดนแล้วก็ทนได้นะครับไกรโสภาครับเจอแข้งของเพชรน้ำงาม
โอ้โหเตะขวาเข้าไป นั่นครับด้านล่างหลังมุมแดงนั่นพระเอกเต็มมุมโอ้ยหลุดอีกแล้ว อ่าหลังคนต่างแรก เสียนเวียนก้าวหน่อยครับ บางคนนี่ยืนมวยต้องถูกทรงถูก จังหวะแต่เพชรน้ำงามดูลีลาการยืนมวยครับแม่ ไม่มียกการนะครับ ตาเอาอย่าพลาดก็แล้วกันครับ ไก่โสภา จะขอหนักๆโอ้ยยัดใส่เข้าไป
แม่เสียบตรงนี้ถอยเลยครับเจอหมัดขวาของเพชรน้ำงามโอ้โห
โอ้ย
เข่าลอยเต็มหน้าอกเลยครับลูกนี้
นี่ครับ ฮะนุ่ม ตบซ้ายวางขวาอีกแล้ว โอกไปร้องโอกไปเรื่อยครับทางด้านของเพชรน้ำงามจับยกหวดแข้งโอ้โหสับศอก ตบด้วยซ้ายอ้าวเมาแล้วครับไก่โสภาจิ้มด้วยหมัดเตาะลำตัวอยู่ไม่อยู่ครับเคาะลำตัวเคาะลำตัวขึ้นหน้า
โอ้โห แม่หันหน้าหันหลังไม่ถูกแล้วครับไกรโสภาครับเจอหมัดของเพชรน้ำงามเข้าไปครับ
ใส่เต็มที่เหมือนกันครับ อ่าครับไม่แน่แล้วครับเสี่ยงไปครับเสี่ยงไป นายพลภูตะลึงคาเฟ่ ทีมงานของคุณสมิตรมภูวนานะครับ นักมวยในค่ายนี่เป็นเทศกิจหลายคนครับไล่เข้าไปจิ้มขวาอีกทีหนึ่ง แม่งัดศอกโดนนะครับ ถามว่าสนัดแบบไหนตอบไม่ถูกครับตัวเองโอ้ยวางแข้งหักศอกขวา
นะครับเจอศอกไปหลายครั้งแล้วนะครับ
ถือว่าอึดถือว่าเหนียวอีกคนนึงครับไกรโสภา ของแข็งของแข็งแต่ว่าพละกำลังกำลังแขนนี่แข็งแรงนะครับทางด้านของเพชรน้ำโอ้
โอ้
ย
หมัดขวาครับเต็มๆครับ
หลับเลยครับ ทีเดียวครับโอ้โห เปี้ยงเดียวครับโอ้โหเข้ากระโดงคางครับ หลับกาอากาศครับไก่โสภาด้วยครับ แม่ยังไงครับจังหวะหลุดหรือจังหวะเหวี่ยงเป็นสองแรงบวกยังไงไม่ทราบครับ นี่เจอเข่าเจอศอกเข้าไปด้วยครับก่อนหน้านั้นก็เจอไปเยอะแล้วนะครับ แม่กำลังจะชมว่าเหนียวแน่นครับโดนศอกไม่แตกครับ แต่ว่าเดี๋ยวดูหมัดครับโอ้โห ทีเดียวครับ คว่ำเลยครับ เอาหัวไหล่ซ้ายหล่นครับเปี้ยงเข้าไปครับ ดูครับหลับกลางอากาศครับ โอ้โห ไหล่ซ้ายนี่พับตกไปพื้นเวทีครับ